ต่อด้วย
แล้วก็
คือยังไงครับมันคือเป็นแบบ
โซเชียลคือฮาเลยนะตรงนี้
คือฮามากเลยกับภาพหนูที่เหมือนไปเข้าค่ายหรือไปทำกิจกรรมฝึกใช่ปะ
อันนั้นไปทำอะไรมาอะไรให้ฟังหน่อย
ใช่อันนั้นวันนั้นนะวันนั้นไปรายงานตัวครับผมใช่ใช่ครับ
อ่า
แค่รายงานตัวเองหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
คือ โหขอบคุณครับ skincare ผมตั้งใจ skincare มาแล้วครับ
<laughs>
คือผมเรียนรอดอไป2ปีแล้วครับแต่พอสอบ GED ผมไม่มีสถานศึกษาครับก็เลยไปเรียนต่อไม่ได้แล้วพอเข้ามศวเนี่ยก็เลยมีโอกาสที่จะเรียนต่อเรียนให้จบเพราะว่าปีหน้าถ้าคือ ถ้าปล่อยให้มันถึงปีหน้าครับเหมือนเขาจะไม่นับ2ปีแรกที่เรียนไปอะไรแบบนั้น
เออก็คือเหมือนต้องไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ใช่ต้องเริ่มต้นใหม่หรือจับใบดำใบแดงอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยแบบเออเรียนก็ได้อยากลองอะไรใหม่ๆอะครับเพราะว่าเริ่มแบบ เหมือนชินกับผมยาวแล้วครับอยากพอตอนโตขึ้นอะอยากลองดูว่าถ้าสมมติว่าผมสั้นอะมันจะดีไหมแล้วก็รู้สึก
เออ
อืม
ว่า ก็ happy
อย่างในคลิปนั้นคือใครถ่ายแล้วแบบมัน
พอ
ทหารครับ
ฮา <laughs> แล้วคลิปมันจะเป็นไวรัลขนาดนั้นอ่ะ
ครูฝึกเหรอ
เขาเหมือนเพจพี่เขามีคลิปไวรัลเยอะอยู่ครับผมใช่ใช่คือผมนั่งอ่านเอกสารของทุกคนนะฮะใช่ไหมครับ
เออ
ครับ
เพราะว่าผมเป็นแบบหัวหน้ากลุ่มก็เลยแบบจัดการเรื่องเอกสารแล้วพี่เขาก็เดินมาแล้วก็แบบเฮ้ยทิกเกอร์ทิกเกอร์ขอถ่ายคลิปหน่อยแล้วผม
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็แบบอ๋อครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นในคลิปนั้น
อย่างนี้ที่ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยสิใช่ไหมเพราะเราไปฝึกกลับไปฝึกใหม่ใช่ไหมก็ได้แบบรู้จักพวกน้องๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ก็ไม่ได้น้องๆนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนที่แบบเรียนไป2ปีแล้วก็เหมือนไม่ได้เรียนต่อแล้วก็กลับมาเรียนนะครับก็มีหลายคนแบบจำนวนมากๆอะครับที่เป็นประมาณเนี้ยครับ
อ๋อก็กลับมา ได้มีโอกาสกลับไปตัดรองทรงอีกครั้งความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ตอน
ชอบไหมกับลุคนี้
เอาจริงไหมครับชอบ ชอบชอบโอเคไหมครับพี่ว่าโอเคไหมครับ
โอเคสิ
ตอนคือถ้าไม่เซ็ตอะรู้สึกว่ามันเด๋อๆนิดนึงอะครับแต่พอเซ็ตรู้สึกว่าเออโอเคก็เว้ยก็แฟชั่นขึ้นมาหน่อยนิดนึงจัดการง่ายชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยครับพอผมสั้น
<laughs> เออ แล้วเรารู้ไหมว่าโซเชียลฮือฮาเราขนาดนั้นแค่ภาพภาพเดียวที่คนเขาถ่ายไปลง ทำให้ทุกคนบอกว่าโอ๊ยทิกเกอร์คือแบบว่าหล่อมากอะไรอย่างนี้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
ไม่คือตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกครับแต่พอเห็นว่าทุกคนชอบก็
เออ
รู้สึกดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ได้ติดตามกระแสในโซเชียลไหมคะว่าแบบเขาพูดถึงเราว่ายังไงบ้างกับลุคนี้
คืออ่านบ้างนะครับอ่านบ้างแล้วก็ คืออ่านบ้างแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่า เขินนะครับแบบอายไม่แบบไม่รู้ว่าผมจัดการอารมณ์แบบความรู้สึกตอนอ่านอะไร
เขินใช่ไหม
ดีๆไม่ค่อยเก่งอะครับคือแบบ เขินเขินเขิน
แล้วแม็กกี้ว่าไงบ้างเขาได้เช็ค feedback แทนทิกเกอร์ไหม
อะไรนะครับ
แม่ว่าไงบ้าง
โอ้แม่กับพี่ปองก็ชมตลอดเลยครับว่าแบบเฮ้ยในโซเชียลดังก็เป็นกระแสมากๆไวรัลแล้วแล้วผมก็แบบ <laughs> ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างนี้หนูเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาแบ่งไหมกับอันนี้ ได้ใช่ไหมครับหรือว่าตอนนี้คือมุ่งกับการฝึกรอดอแล้วก็เรียนเป็นหลักเลยสำหรับตัวหนูเอง
ยากก็ยากครับยากคือก็แบบพูดแบบตรงๆเลยครับว่ายากนิดนึงเพราะว่าพอไม่มีคิววันเสาร์แล้วอะครับต้องแบบให้เฉพาะรอดออย่างเดียว
แต่ปกติไม่ค่อยจะเห็นแบบอ่ะดาราหรือศิลปินเรียนรอดออันนี้มันคิดเองเลยหรือว่าคุณแม่บอกให้เรียน
จริงๆ เป็น น่าจะคิดเองอะครับเพราะผมก็ไม่รู้เส้น หรือเลยไม่รู้เส้นทางออกอื่นนะครับแบบไม่รู้จะทำยังไง
อ่าอ่าอ่า
อีกอะครับก็เลยแบบเรียนก็ได้เพราะจริงๆตอนเรียนผมก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบดขนาดนั้นนะครับมันก็แค่ร้อนแล้วก็เหนื่อยแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้เรียนหนักเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวเราด้วย
ก็นิดนึงนะครับเอกผลิตภาพยนตร์ก็แล้วก็ จริงจังนะครับคือดูหนังวิจารณ์หนังแล้วแบบมีการบ้านดูหนังบ้างอะไรแบบเนี้ยครับคิดบทคิด pre production อะไรแบบนี้มันเยอะนิดเยอะมากๆครับแต่ ก็พอจัดการได้อยู่ได้ตอนนี้ ได้อยู่ครับว่าผมก็มีเวลาไปทำงานบ้างแล้วก็มีเวลาพักคือให้ความสำคัญกับการพักผ่อนมากๆอะครับเพราะว่าพอถึงบ้านแล้วอะผมก็จะแบบ shut down shut down แล้วก็เหมือน เป็น feel ว่าผมไม่เป็นใครละตอนเนี้ยตอนอยู่ในห้องนอนผมไม่ได้เป็นใครผมแค่แบบนอนอยู่เตียงคนเดียวแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ค่อยแบบโอเคเข้าโหมดทำงานต่ออีกวันหนึ่ง feel นั้นนะครับผม
ปรับตัวได้ยังครับตอนนี้ปรับตัวได้ยัง
ครับ เออก็ คือจริงๆไม่ได้รู้สึกว่ามันมีขั้นที่ต้องปรับตัวแต่แค่ เหมือนการเรียนฟิล์มเป็นสิ่งที่ผมอยากเรียนอยู่แล้วอะครับแล้วก็พอเข้าไปเรียนอะผมอินมากครับทุกคนคือรู้สึกว่าเป็นเนิร์ดสุดๆอะครับเป็นแบบเนิร์ดมากๆพอตอนเรียนฟิล์มอะครับถึงจะไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นแต่อินมากๆครับแล้ว พอไปทำงานก็คือโอเคเลิกเรียนเสร็จก็ไปทำงาน ทำงานเสร็จก็กลับบ้านนอนแล้วก็วันเสาร์ก็ไปเรียนรอดอ <laughs> feel นั้นนะครับ
งานเพลงล่ะครับจะได้เห็นไหมครับในปีนี้หรือว่าก็ขอแบบว่า ไปเบรกไปก่อนนิดนึงเพื่อทุ่มให้กับการเรียนก่อนในช่วงนี้ งานเพลง เออจะได้
ถามผู้จัดการก่อน
มันหมายถึงว่าการในเวลาเราไปเรียนอย่างนี้มันเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือการทำงานเราได้เยอะไหม
ครับ โอ้ได้เยอะครับเพราะว่าเหมือนเข้าใจมุมของเบื้องหลังมากขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆเลยอะครับแล้วรู้สึกว่า sense ของผมในด้านแบบศิลปะการแบบ จับว่าอันนี้เป็นศิลปะอันนั้นเป็นศิลปะได้คือมันผมรู้สึกว่าผมมี
อ่าอ่าอ่า
sense มากขึ้นนะครับแล้วคือ พอมาในมุมทำงานผมก็รู้เข้าใจระบบและชินกับระบบการทำงานเบื้องหลังมากขึ้นมากๆแล้วก็เหมือนทุกอย่างมันราบรื่นขึ้นเลยอะครับเพราะว่าผมแบบโฟกัสกับงานมากๆครับ yeah
มันทำให้เราอยากแบบเป็นการแสดงหรือแบบอยากแสดงหรืออยากกำกับอะไรอย่างนี้เองเลยมาคิดไว้เคยคิดไว้ในหัวบ้างไหมพอแบบเราเริ่มเรียนแล้วว่าอะ
ผมว่าไม่มีเวลาแล้ว <laughs> ผมว่าผมทำเยอะมากแล้วครับทำหลายอย่างแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ปิดนะครับไม่ได้ปิดแต่ว่าคือตอนเนี้ย
ทำหลายอย่างแล้วนะ เออเออเออ
เบื้องหลังเยอะมากๆแล้วครับ อันนี้คือแบบเบื้องหน้าแบบเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ผมแบบทำอยู่แล้วแล้วชอบอยู่แล้วถ้าเพิ่มการแสดงเข้ามาอาจจะ เหนื่อยไปนิดนึง for now อะครับแต่เดี๋ยวรอดูเพราะว่า
เอ อ
เขาไม่คิดถึงหรอกเพราะว่าเราก็เข้าวงการจากการแสดง
ไฟ แย่แย่จริงด้วยก็คิด
ด้วย ใช่
คิดถึงบ้างครับแต่รู้สึกว่าไม่มีเวลาคิดถึงด้วย
อ๋อเพราะอาจจะถูกทางกับทางเพลงมากกว่า
<laughs> คือ รู้สึกครับครับผมเหมือน มี passion กับสิ่งนี้มากๆอะครับมี passion กับสิ่งนี้มากๆแล้วพอได้มีโอกาสอยู่เบื้องหลังเป็นหลัก ก็รู้สึกว่าโอ้ยอันนี้คือแบบสิ่งที่ผมชอบจริง
ทิกเกอร์หล่อขึ้นอย่างนี้แม่กี้ไม่ห่วงหรอ
ๆในชีวิต
เพราะเราหล่อขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอย่างเงี้ยแม่ห่วงไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้อะครับก็คือผมแบบ
ไม่รู้
ตอนมองในกระจกอะก็ชินเรื่องทรงผมแล้วแต่พอมีคนชมเยอะขนาดเนี้ยเริ่มแบบคือ
เออ
อันนี้ไม่ชินอันนี้ไม่ชินนะครับก็เขินๆครับครับผมครับ
ครับก็ยัง
บอกว่าต้อง
ขอบคุณครับ
เขินอยู่
เป็นทรงนี้ตลอดไปหรือเปล่า
กำลังคิดอยู่ว่า
แต่เขินจริงเพราะหูแดงแล้ว
หูแดง no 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 หูแดงอะครับจริงจริงปะเนี่ยจริงเหรอครับหูแดงป่ะครับ
เออ แฟน
<laughs> ไม่ไม่ก็ อะไรนะครับคำถามคืออะไร
อาจจะเป็นแบบว่าเป็นทรงนี้แบบเป็น character เราไปเลยไหม
เออ
ผมว่า
เพราะกระแสตอบรับดี
ครับอันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแล้วอีกเหตุผลหนึ่งคือก็คือแบบ จัดการชีวิตง่ายขึ้นเป่าผมคือแบบ30 วิก็แห้งแล้วแล้วโอ้โหดีมากแบบชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยครับชอบชอบครับผม
อ๋อ ก็คือสบายเออ ครับขอ stream ตึงหล่อขึ้นอย่างนี้มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยังครับ
เออ ทำแต่งานเหรอแต่เรียน
ไม่มี ใช่ไม่มี
อ้าวเราเข้าไปอยู่มสวเจอสาวๆอะไรอย่างงี้มีถูกตรงถูกใจอะไรไหม
เหมือนเป็น feel ไม่รู้ว่าเป็น feel ครอบครัวมากมากกว่าคือพอแบบทุกคนต้องแบบสู้กับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่อาจารย์แบบให้โจทย์มาครับก็เลยแบบเราต้องแบบโอเคทุกคนจับมือสู้กับโปรเจกต์นี้กับ
อ๋อ ครับ
โจทย์นี้แล้วก็ feel นั้นนะครับคือมันไม่มีเวลานึกถึงแฟนนะครับผม
เอ้ยอ้อนเหรอ
อ๋อแต่ไม่มีเวลาครับแต่
แต่เรียนไปก่อนเรียนไปก่อนยังเพลงนี้
แย่แย่ครับครับหูแดงหูแดงยังแดงอยู่ไหม
เออ แต่งานเพลงก็เห็นพี่แอฟบอกว่ากำลังทำอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็ทำอยู่แล้วผมก็มีส่วนร่วมเยอะมากๆอะครับก็คือ ตอนแรกผมอะผมไม่ เหมือนยังหาตัวเองค้นหาตัวตนไม่เจอใช่ค้นมันคือการค้นหาตัวเองอะครับอัลบั้มแรกแล้ว
ค้นหาตัวเอง
พอแบบ อ่ะกลับมาคิดแล้วกลับเหมือนอยู่เบื้องหลังมากขึ้นแล้วหาเสียงของตัวเองแบบเจอเสียงของตัวเองแล้วเจอตัวตนของตัวเองอะ ก็เหมือน เออแบบค่ายให้โอกาสที่ดีมากๆในการอยู่ในขั้นตอนตั้งแต่ศูนย์
ครับ
ถึงร้อยอะครับศูนย์ถึงแบบโปรเจกต์เสร็จอะไรแบบเนี้ยก็แบบดีมากๆครับแล้วผมสนุกสนุกกับการทำเพลงมากๆอะครับผม
จะได้เห็นในปีนี้ไหมครับหรือว่าปีหน้าเลย
<laughs> ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ผมไม่รู้ไม่ผมไม่แน่ใจเรื่องตารางของการปล่อยเพลงอะไรแบบเนี้ยแต่ติดตามได้ที่
อ่า
genius_official หรือ TiggerTheriault นะครับ
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.